ในโลกที่ทุกคนวิ่งไล่หา มีเพียงไม่กี่คนที่หยุดมองดูสิ่งที่ตนมีอยู่แล้ว และพบว่าความสุขแท้จริงนั้น อยู่ตรงหน้ามาตลอดเวลา วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่คำสอนลึกซึ้งของพระพุทธเจ้า ที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรา พื้นที่แห่งการแบ่งปันข้อคิด ธรรมะ และแรงบันดาลใจจากพระพุทธธรรม เพื่อให้ทุกคนได้ใช้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต หากคุณกำลังค้นหาความสงบ ความเข้าใจในตนเอง และหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง คุณมาถูกที่แล้ว ขอเชิญทุกท่านเปิดใจรับฟัง และปล่อยให้คำสอนเหล่านี้ซึมลึกเข้าสู่หัวใจ ในพระพุทธศาสนา หนึ่งในหัวใจของคำสอนคือการรู้จัก สันโดษ หรือการพอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่ใช่เพราะเราหมดความฝัน แต่เพราะเราเห็นความจริงว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้เพิ่มสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา หากแต่อยู่ที่การเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในหลายพระสูตร ว่าผู้ที่พอใจในสิ่งที่ตนมี แม้จะอยู่ในเพิงเล็กๆ กินอาหารเรียบง่าย ก็มีจิตใจที่เบาสบาย ต่างจากผู้ที่ไม่เคยพอ แม้จะอยู่ในวังทอง ก็ยังเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย และความทุกข์ ความไม่พอใจ คือเครื่องผลักดันให้เราวิ่งไล่ตามสิ่งนอกตัวไม่รู้จบ แต่ความพอใจ คือการหยุดและหันกลับมามองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เช่นเดียวกับคนที่อยู่กลางสวนดอกไม้ แต่มัวแต่เงยหน้ามองหาดอกไม้บนภูเขาไกล จนลืมชื่นชมกลิ่นหอมที่อยู่รอบตัว พระพุทธองค์ทรงสอนว่าจิตที่พอใจในปัจจุบัน คือจิตที่เป็นอิสระจากความอยากตัณหา และเมื่อความอยากลดลง ความทุกข์ย่อมลดตาม เพราะตัณหานั้นเองคือรากของทุกข์ ผู้ใดตัดวงจรของตัณหาได้ ผู้นั้นจะเข้าถึงความสงบอย่างแท้จริง แต่ต้องเข้าใจให้ลึกว่าการพอใจในสิ่งที่มี ไม่ใช่การหยุดพัฒนาตนเอง พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราหยุดความเพียร หากแต่สอนให้เราเพียรโดยไม่ถูกความอยากครอบงำ เรายังสามารถทำงาน สร้างสรรค์ และพัฒนาชีวิต แต่หัวใจต้องสงบ ไม่ให้ความสุขของเราผูกติดอยู่กับผลลัพธ์ที่ยังมาไม่ถึง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะพอใจ ใจเราจะไม่ถูกดึงไปในอดีต และไม่ถูกดันไปในอนาคต เราจะมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมอยู่ในปัจจุบันขณะ และนั่นคือเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ผู้ที่พอใจในสิ่งที่มี คือผู้มั่งคั่งที่สุดในโลก เพราะเขามีใจที่อิ่ม โดยไม่ต้องรอให้ข้างนอกเติมเต็ม การฝึกพอใจในสิ่งที่มีตามคำสอนพระพุทธเจ้า การพอใจในสิ่งที่มีไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะคำพูดปลอบใจเพียงชั่วคราว แต่เป็นการฝึกใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตา หู ใจ และความคิดของเรา คุ้นเคยกับความจริงแท้ของชีวิต พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้เริ่มต้นจากการเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยในชีวิต เช่นเวลาที่เราได้ดื่มน้ำสะอาด ได้หายใจลึกๆรับลมเย็น หรือได้ยินเสียงนกร้องในตอนเช้า แม้สิ่งเหล่านี้จะดูเล็กน้อย แต่เมื่อเราฝึกมองด้วยใจที่รู้คุณ สิ่งเล็กก็กลายเป็นความสุขใหญ่ พระองค์ตรัสว่าผู้ที่มีสติระลึกรู้ในปัจจุบัน จะเห็นว่าแท้จริงแล้วเรามีมากกว่าที่คิด เพียงแต่ความอยากทำให้เรามองข้ามมันไป ความอยากทำให้ใจเรามืดบอด และพาเราเดินหลงทางในความคิดว่า ถ้ามีสิ่งนั้น ถ้าได้สิ่งนี้ ชีวิตเราจะดีขึ้น แต่เมื่อได้มาแล้ว ใจก็จะสร้างเป้าหมายใหม่ขึ้นมาอีก วงเวียนไม่รู้จบ หนึ่ง ฝึกสติรู้ตัวในสิ่งที่เรามี ทุกเช้า ก่อนจะเริ่มวัน ลองนั่งเงียบๆสักครู่ หายใจลึกๆและทบทวนว่า วันนี้เรามีอะไรอยู่แล้วบ้าง เราอาจนึกถึงร่างกายที่ยังแข็งแรงพอทำงานได้ ครอบครัวที่ยังอยู่ข้างเรา เพื่อนที่ห่วงใย หรือแม้แต่แสงแดดยามเช้าที่ทำให้โลกสว่าง เมื่อใจจดจ่อกับสิ่งเหล่านี้ ความรู้สึกขอบคุณจะค่อยๆ เกิดขึ้น และความอยากเกินจำเป็นจะค่อยๆเบาบางลง สอง แยกความต้องการออกจากความอยาก พระพุทธเจ้าแบ่งความต้องการของมนุษย์ออกเป็นสิ่งจำเป็นและสิ่งเกินจำเป็น สิ่งจำเป็นเช่นอาหาร น้ำ ที่พักอาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค สิ่งเกินจำเป็นคือสิ่งที่เราอยากได้เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความเด่น หรือเพื่อสนองความรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขึ้น เมื่อเรามีสติแยกออกได้ ใจก็จะไม่ถูกรบกวนด้วยความอยากที่ไม่สิ้นสุด สาม เห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง อีกเหตุผลที่เราควรพอใจในสิ่งที่มี คือทุกสิ่งในชีวิตล้วนไม่เที่ยง วันนี้เรามี วันหน้าก็อาจไม่มี แม้แต่ร่างกายของเราเองก็เปลี่ยนไปทุกขณะ พระองค์ทรงสอนว่า หากเรามัวแต่รอให้สิ่งที่ไม่เที่ยงทำให้เรามีความสุข เราจะทุกข์อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเรารู้จักชื่นชมมันในขณะที่ยังอยู่กับเรา ใจเราจะอิ่มแม้วันหนึ่งมันจะหายไป สี่ ใช้ความพอใจเป็นหลักฐานของความเพียร การพอใจในสิ่งที่มีไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ก้าวหน้า กลับกันเมื่อเราพอใจในปัจจุบัน เราจะทำสิ่งต่างๆด้วยใจที่สงบ เราจะตั้งเป้าหมายจากความรักและความปรารถนาดี ไม่ใช่จากความกลัวหรือความโลภ และเมื่อผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นดั่งหวัง ใจเราก็จะไม่พัง เพราะความสุขของเราไม่ได้ผูกติดกับสิ่งนั้นตั้งแต่แรก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้รู้จักสันโดษย่อมไม่มีความจน แม้อยู่เพียงกระท่อมก็เปี่ยมสุข ประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงความจนในทรัพย์สิน แต่หมายถึงความจนในใจ ใจที่ไม่เคยพอคือใจที่ยากจน ส่วนใจที่พอแม้เพียงเล็กน้อย คือใจที่มั่งคั่งที่สุดในโลก วิธีปฏิบัติให้พอใจในสิ่งที่มีแบบใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน พระพุทธองค์ทรงรู้ดีว่าใจของมนุษย์นั้นถูกดึงไปด้วยความอยากอยู่เสมอ ดังนั้นการฝึกพอใจในสิ่งที่มีจึงต้องทำให้เป็นนิสัย ค่อยๆฝังลึกลงไปในจิต จนกลายเป็นธรรมชาติใหม่ของเรา หนึ่ง เริ่มวันด้วยการนับพร เมื่อเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก่อนจะหยิบโทรศัพท์หรือคิดถึงงาน ให้หลับตา หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วนึกถึงสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในชีวิต อาจจะเป็นครอบครัว สุขภาพ โอกาสในการทำสิ่งดีๆ หรือแม้แต่เพียงการได้มีชีวิตอยู่ต่ออีกหนึ่งวัน การเริ่มต้นเช่นนี้จะทำให้ใจเรานุ่มนวล และรู้สึกว่าเรามีมากกว่าที่เราคิด สอง ฝึกมองสิ่งธรรมดาให้พิเศษ ทุกครั้งที่เรากินอาหาร ดื่มน้ำ เดินท่ามกลางลมเย็น หรือได้พักเหนื่อยในที่สงบ ให้หยุดสักครู่ รู้สึกกับประสบการณ์นั้นอย่างเต็มที่ เหมือนเรากำลังรับของขวัญจากชีวิต ไม่ใช่แค่กิจวัตรที่เกิดขึ้นเฉยๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติคือกุญแจที่จะเปิดประตูสู่ความสุขที่มีอยู่แล้วตรงหน้า สาม ลดการเปรียบเทียบ ความไม่พอใจจำนวนมากเกิดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น เราเห็นคนอื่นมีบ้านใหญ่กว่า รถหรูว่า หรือชีวิตดูดีในสายตาเรา ก็เผลอรู้สึกว่าของเราน้อยเกินไป พระองค์จึงสอนให้เราหันกลับมาดูตัวเอง และพิจารณาว่า สิ่งที่เรามีเพียงพอแก่การดำรงชีวิตหรือไม่ ถ้าพอแล้ว สิ่งที่เหลือคือความเพลิดเพลินที่ใจเราเลือกเสพ ไม่ใช่ความจำเป็นที่ขาดไม่ได้ สี่ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นครูที่สอนเรื่องความพอใจได้อย่างลึกซึ้ง ต้นไม้ไม่ได้พยายามเป็นต้นอื่น ดอกไม้บานตามฤดูกาลของมัน นกไม่ได้สะสมเมล็ดเกินกว่าที่จะกินในวันนี้ การอยู่กับธรรมชาติช่วยให้เรากลับมารู้จักจังหวะที่แท้จริงของชีวิต และตระหนักว่าเราไม่จำเป็นต้องเร่งไล่ทุกอย่างเหมือนที่ใจอยาก ห้า ระลึกถึงความไม่เที่ยงทุกวัน ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงสอนให้ระลึกถึงความตาย ความเปลี่ยนแปลง และความไม่เที่ยงอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัว แต่เพื่อให้เรารู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ สิ่งที่เรามีในวันนี้อาจหายไปในพริบตา การตระหนักเช่นนี้จะทำให้เราซาบซึ้งกับทุกช่วงเวลา และไม่ปล่อยให้ความอยากพรากความสุขที่มีอยู่แล้วไปจากเรา อุปมาอุปไมยจากพระพุทธเจ้า พระองค์เคยเปรียบเทียบคนที่ไม่รู้จักพอเหมือนคนตักน้ำทะเลด้วยมือเปล่า ต่อให้ตักมากแค่ไหน น้ำก็ไหลรอดออกจากมืออยู่ดี ใจที่ไม่พอจะไม่มีวันเต็ม ในทางตรงข้าม คนที่พอใจในสิ่งที่มีก็เหมือนภาชนะที่เต็มด้วยน้ำใส แม้น้ำจะไม่มาก แต่ก็เพียงพอให้ดับกระหายและมอบความชุ่มชื่นแก่ใจ อีกหนึ่งอุปมาคือคนที่เดินป่าแล้วหยุดดื่มน้ำจากลำธารใสข้างทาง เขาไม่เร่งรีบจนพลาดความสดชื่นของน้ำเย็น ชีวิตเราก็เช่นกัน ถ้าเรามัวแต่วิ่งหาน้ำผู้ใหญ่ที่อยู่ไกล เราอาจตายจากความกระหายก่อนจะไปถึงมัน พอใจในสิ่งที่มีกับอริยสัจ สี่ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการเข้าถึงความสุขแท้ต้องเริ่มจากความเข้าใจในอริยสัจ สี่ ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการ และถ้าเรามองผ่านมุมของพอใจในสิ่งที่มี เราจะเห็นภาพชัดมากขึ้น หนึ่ง ทุกข์ความจริงข้อแรก ความไม่พอใจคือรากของทุกข์ เมื่อใจเราเฝ้าบ่นว่ายังไม่พอ เรากำลังสร้างทุกข์ขึ้นเอง แม้เราจะมีมากกว่าที่เคยฝันไว้ ใจก็ยังหาช่องบอกตัวเองว่าขาด นี่คือสภาพธรรมชาติของจิตที่ถูกตัณหาครอบงำ สอง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ พระองค์ชี้ชัดว่าเหตุแห่งทุกข์คือ ตัณหา หรือความอยาก ตัณหามีสามแบบ คือ กามตัณหาอยากได้สิ่งที่สร้างความเพลิดเพลิน ภวตัณหาอยากเป็นในสิ่งที่อยากเป็น วิภวตัณหาอยากไม่เป็นในสิ่งที่ไม่ชอบ เมื่อเรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ใจก็สร้างความอยากแบบใหม่ขึ้นมา ไม่รู้จบ สาม นิโรธ ความดับทุกข์ เมื่อเราลดความอยาก และพอใจในสิ่งที่มี ใจก็จะค่อยๆว่างจากการไขว่คว้า เมื่อไม่มีตัณหาคอยจุดไฟ ทุกข์ก็ย่อมดับ พระองค์ตรัสว่านี่คือ นิโรธ หรือการสิ้นไปแห่งทุกข์ ซึ่งไม่ใช่ความสุขเพียงชั่วคราว แต่เป็นความสงบที่ตั้งมั่น สี่ มรรค หนทางแห่งการดับทุกข์ การพอใจในสิ่งที่มีไม่ได้เกิดเพียงเพราะตั้งใจ แต่ต้องฝึกตามมรรคมีองค์แปด โดยเฉพาะ สัมมาทิฏฐิมองเห็นตามความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง สัมมาสติระลึกอยู่เสมอว่ามีสิ่งดีอยู่รอบตัว สัมมาสมาธิฝึกให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อสิ่งล่อใจ การเดินตามมรรคนี้จะค่อยๆทำให้ความพอใจกลายเป็นธรรมชาติของจิต ความพอใจในมุมของการปล่อยวาง พระพุทธองค์ไม่ได้สอนเพียงให้เราพอใจในสิ่งที่มีเพื่อความสุขเฉยๆ แต่ยังทรงชี้ว่าความพอใจคือบันไดขั้นสำคัญไปสู่การปล่อยวาง เพราะเมื่อใจเราไม่เกาะสิ่งภายนอกไว้แน่น เราจะไม่หวั่นไหวเมื่อมันเปลี่ยนแปลงหรือจากไป ลองนึกถึงคนที่ถือดอกไม้สวยไว้ในมือ ถ้ากำแน่นเกินไปดอกไม้ก็ช้ำและเหี่ยวเร็ว แต่ถ้าเราถือด้วยความพอดี ชื่นชมมันในเวลาที่มันบาน วันหนึ่งแม้มันร่วงโรย ใจก็ยอมรับได้ นี่คือสภาวะของจิตที่พอใจและปล่อยวางไปพร้อมกัน ทำไมความพอใจจึงเป็นประตูสู่เส้นทางหลุดพ้น เพราะความพอใจช่วยตัดรากของตัณหา และเมื่อไม่มีตัณหา ก็ไม่มีการเกิดใหม่ของทุกข์ คนที่พอใจจึงเหมือนนักเดินทางที่เลิกวิ่งไล่เงา และหันมานั่งพักในร่มไม้เย็น เขายังมีทางไปต่อ แต่ไม่จำเป็นต้องรีบ เพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในทุกก้าวที่ก้าวไป เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก พระภิกษุผู้สันโดษ ในสมัยพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระติสสะ ท่านบวชในวัยชรา ไม่มีทรัพย์ติดตัว และมีเพียงจีวรเก่าที่ได้จากการเก็บผ้าที่ชาวบ้านทิ้งแล้วนำมาซักตาก เย็บต่อกันเป็นผืนเดียว บางคนในหมู่ภิกษุเห็นจีวรของท่านแล้ว ก็รู้สึกเวทนา อยากจะถวายจีวรใหม่ให้ แต่พระติสสะกลับยิ้มอย่างสงบและกล่าวว่า จีวรผืนนี้กันแดดกันหนาวได้ พอเพียงแก่การครองเพศบรรพชิต ข้าพเจ้ามิได้ขาดสิ่งใดเลย ท่านใช้ชีวิตด้วยการฉันอาหารบิณฑบาตเพียงเพื่ออยู่รอด ไม่เลือกอาหาร ไม่ติดรส ไม่อยากได้ของดีกว่าผู้อื่น ใจของท่านจึงเบา ไม่กังวลว่าจะมีกินพรุ่งนี้หรือไม่ เพราะท่านรู้แล้วว่าสิ่งที่ตนมีในปัจจุบันก็เพียงพอแก่ชีวิต พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระติสสะว่าเป็นผู้สันโดษอย่างแท้จริง และตรัสแก่หมู่ภิกษุว่า ผู้รู้จักพอใจ แม้มีเพียงเล็กน้อย ย่อมอยู่เย็นเป็นสุข เปรียบเหมือนทะเลสาบเล็กที่มีน้ำใสสะอาด แม้ไม่ลึกมาก แต่ก็เต็มตลิ่งอยู่เสมอ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงเรียกร้องให้เรามีมากขึ้น เป็นมากขึ้น และวิ่งไล่ให้ทันคนอื่น คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องพอใจในสิ่งที่มีคือเข็มทิศที่จะพาเรากลับมาสู่หัวใจของชีวิต เมื่อเราพอใจ ใจเราจะหยุดโหยหา เมื่อใจหยุดโหยหา ความทุกข์ก็หยุดตาม และเมื่อเราพบความสุขจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เราจะไม่ต้องรอให้อนาคตมามอบความสุขให้เราอีก เพราะเรามีมันอยู่ในมือแล้ว ในปัจจุบันขณะนี้เอง ขอให้คำสอนนี้ซึมลึกลงในใจของทุกท่าน เหมือนหยดน้ำใสที่ตกลงบนผืนดินแห้งแล้ง และขอให้หัวใจของคุณเต็มตลิ่งด้วยความสุขจากการพอใจในสิ่งที่มี ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่อิ่ม กายที่พอ และชีวิตที่สงบ สาธุ